สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพารวยนะครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเดียวเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนดีที่ปังเนาะทั้งสี่หน่อยและลาวพัฒนา ในรอบวันศุกร์ที่สิบเอ็ดเนาะ พบกับในรอบของวันเสาร์ที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะใกล้จะกลางเดือนเข้ามาละอ้าว มาลุ้นมาเฮงกันต่อเนาะ ก็จะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางวันศุกร์กันครับใครเฮงใครปังนะ เฉพาะกิจครับแปด เก้า สองล่างหก สามพิเศษสี่ แปด ห้าล่างแปด สี่ ปกติครับ บนเจ็ด สาม หกล่างเจ็ด หก วี ไอ พี ปิดท้ายเก้า สี่ เก้าล่างแปด เจ็ด แม่เจ้า เด่นมาครบทุกรอบแต่เจาะ ไม่เข้า ลุ้นให้มันหลุดมันไม่หลุดสี่เก้ามาค้ำไว้อื้อหือบะเจ้าอื้อหือจริงๆเลย เนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดครับ วินเด่นวันนี้ก็แตกรัวๆอยู่นะเก้าสี่เก้า เจ็ดสามหกเป็นไงฮะ เจ็ดสามหก เก้าสี่เก้า ศูนย์สี่เก้า แต่ไม่ตัดสองตัวบ้าที่สุด <laughs> บ่นให้ตัวเองอ้าว ก็ เกือบตายแต่ก็รอดเนาะอ้าวเฮงปังกันไปครับสี่เก้าตรงๆนะครับ ปิดท้ายสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาเลขไหลหนึ่งเก้าห้า บอกแล้วสายแปลงสายวินห้ามพลาดเห็นไหมฮะ อือหือแปดหนึ่งนะเจ็ดแปดหนึ่งมาตรงๆเลยเนาะเจ็ดแปดหนึ่งครับล่างสองเจ็ด สองเจ็ดแปดหนึ่ง แตกเจ็ดสองสองเจ็ดตรงๆปังปุรุเยครับ สำหรับลาวพัฒนาก็เฮงกันไปเนาะอ้าวตามแต่พอดีหวยมีขมิลุจ้ะ มาลุ้นมา ลุ้นความเฮงคนปังกันต่อดีกว่าครับสำหรับรอบวันเสาร์ที่สิบสองพฤศจิกายนเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมสูตรเจาะพิฆาตซีน้อยเนาะเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับ เริ่มตั้งแต่บ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะจบที่หนึ่งทุ่มนะครับอ้าว ก็สาวกฮานอยก็ห้ามพลาดเนาะก็ดือก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี เทียงที่ปังเนาะทั้งสี่หน่อยและลาวในรอบของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ ลาวสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สามวันนะจันทร์พุธศุกร์ สัปดาห์นี้ก็แตกทุกวันเนาะลาวโอ้ก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อกับ เอฟ ซี เทียงที่ปังนะครับ มาร่วมลุ้นกันต่อครับสำหรับรอบวันเสาร์ที่สิบสองเนาะวันเสาร์ตามสัญญาครับเสาร์อาทิตย์มีชุดสามตัวให้ ห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะใครชอบก็ตามไม่ตามก็ได้แต่อ้าปากเหวอเสียดายเนาะอ้าว เก้าเก้าแปดแปดเด่นเบิ้ลในตารางให้ไว้เนาะ ชุด เด่นวันเอ้ยเด่นรอบก็ วันนี้ปังปุริเยไม่แพ้เมื่อวานแน่นอนเนาะ เจาะก็น่าเจาะไม่น่าจะพลาดรอบนี้ปังปุริเยแน่นอนเนาะ ชุดนอกตารางตีคะแนนให้หมดแล้วเนาะชื่นชอบเนาะสามสามหนึ่งหนึ่งกันไว้ครับเด่นเบิ้ล เจ็ดสี่สามศูนย์วิ่งแน่นอนเนาะเมื่อวานก็ แหมวิ่งครบจบกระบวนเลยตรงด้วยซ้ำไปเนาะ แน่นอนจริงๆเลยเมื่อวานนี้เนาะเจ็ดหกนี่ให้ตรงๆเลย แปดเจ็ดเจ็ดหกมาหมดเลยแต่ไม่เจาะเนาะอ้าว ไม่รู้เป็นอะไรโดนใจเกือบตายสี่เก้ามาค้ำไว้รอด <laughs> อ้าวตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้าไม่หลุดขอให้ปังสี่นอยรอบวันเสาร์ที่สิบสองนะครับเฮงๆปังๆพี่น้องขอให้ถูกหวยรวยครับ